แน่นอนครับ ด้านล่างคือสคริปต์วิดีโอ YouTube ความยาวประมาณ เก้าร้อย คำในภาษาไทยสำหรับช่องของคุณออโต้คาร์การาจเกี่ยวกับ F สามสิบห้า Lightning พร้อมมิสไซล์ของไทยในปี สองพันยี่สิบหก และราคา ประกอบด้วย ช่วงฮุกสามสิบ วินาทีแรก เร็วและดึงดูด intro ช่องภาษาไทย ไม่มีหัวข้อย่อยเพื่อความลื่นไหล สไตล์เร้าใจแบบช่องออโต้คาร์การาจลองจินตนาการถึงเครื่องบินรบที่ล้ำยุคที่สุดในโลก เหมือนคอมพิวเตอร์บินได้ด้วยความเร็วเหนือเสียง แถมล่องหนจากเรดาร์และติดอาวุธมิสไซล์สุดล้ำแล้วตอนนี้ มันกำลังจะมาอยู่ในประเทศไทย ใช่ครับปี สองพันยี่สิบหก เครื่องบิน F สามสิบห้า Lightning ไอ ไอ พร้อมมิสไซล์ทันสมัยจะเข้าเป็นกำลังหลักของกองทัพอากาศไทย วันนี้เราจะพาไปดูว่ามันเจ๋งแค่ไหนราคาเท่าไหร่และทำไมทั้งโลกต้องหันมามองประเทศไทยออโต้คาร์การาจจัดเต็มไปกันเลย ยินดีต้อนรับสู่ออโต้คาร์การาจที่นี่เราพาคุณไปดูยานพาหนะล้ำยุคที่สุดในโลก รถยนต์เครื่องบินและเทคโนโลยีที่ทำให้คุณตาค้าง อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆทุกสัปดาห์ F สามสิบห้า Lightning ไอ ไอ ไม่ใช่แค่เครื่องบินรบธรรมดาแต่มันคือสุดยอดนักล่าทางอากาศแห่งยุคที่ ห้า พัฒนาโดยล็อกฮีดมาตินประเทศสหรัฐอเมริกาใช้งานแล้วโดยกองทัพอเมริกาอังกฤษญี่ปุ่นและในไม่ช้า ประเทศไทย มันบินได้เร็วถึงแมท หนึ่งจุดหก เกือบ สองพัน กิโลเมตร ชั่วโมง ล่องหนจากเรดาร์และมีระบบ เอ ไอ ที่ประมวลผลข้อมูลจากเซ็นเซอร์ทุกทิศทาง ให้ภาพสนามรบแบบเรียลไทม์เหมือนนักบินมีตาทิพย์ กองทัพอากาศไทยเริ่มสนใจ F สามสิบห้า ตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสอง เพื่อทดแทน เอฟ ห้า และ เอฟ สิบหก ที่ใช้งานมานานแม้ตอนแรกสหรัฐยังลังเลแต่ในปี สองพันยี่สิบสี่ ก็มีสัญญาณไฟเขียวและตอนนี้ปี สองพันยี่สิบหก ถูกวางเป็นเป้าหมายส่งมอบลำแรก นี่ไม่ใช่แค่เครื่องบินแต่มันคือตัวเปลี่ยนเกมภูมิรัฐศาสตร์ในอาเซียน ท่ามกลางความตึงเครียดในทะเลจีนใต้ และการเสริมเขี้ยวเล็บของเพื่อนบ้าน ไทยต้องไม่ตกขบวนเทคโนโลยี สามนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สี่นาฬิกาสามสิบนาที อาวุธที่ติดตั้ง F สามสิบห้า เวอร์ชันไทยคาดว่าจะติดมิสไซล์ เอ ไอ เอ็ม หนึ่งสองศูนย์ ดี เอ เอ็ม อาร์ เอ เอ เอ็ม ยิงเป้าไกล และ เอ ไอ เอ็ม เก้า เอ็กซ์ Sidewinder ยิงเป้าใกล้แบบบล็อกความร้อน ทั้งสองลูกกล้ำและแม่นยำ สำหรับเป้าหมายภาคพื้นอาจใช้ระเบิดนำวิถี เจ ดี เอ เอ็ม จี บี ยู ห้าสิบสาม บี หรือแม้กระทั่ง เจ เอ เอส เอส เอ็ม อี อาร์ มิสไซล์ล่องหนยิงไกลเกือบพันกิโลเมตร รวมพลังกันแล้วมันคือเครื่องสังหารบนฟ้าที่ศัตรูยังไม่ทันเห็น ก็ถูกล็อกเป้าแล้ว สี่นาฬิกาสามสิบนาทีถึง หกนาฬิกา เทคโนโลยีล้ำยุคภายใน พลังที่แท้จริงของ เอฟ สามสิบห้า ไม่ใช่แค่อาวุธแต่มันคือระบบที่ทำให้นักบิน เห็นได้ทุกอย่าง หมวกนักบินสามารถมองทะลุตัวเครื่อง สามร้อยหกสิบ องศาประมวลผลจากเรดาร์อินฟราเรดข้อมูลสนามรบและศัตรู พร้อมกันแบบเรียลไทม์ เวอร์ชั่นของไทยจะได้ระบบบล็อก สี่ ล่าสุดรองรับการทำงานร่วมกับโดรนดาวเทียมและระบบรบเครือข่ายขั้นสูงสุดเหมือนเล่นเกม อาร์ ที เอส ด้วยเครื่องบินจริง หกนาฬิกาถึง เจ็ดนาฬิกาสิบห้านาทีราคาและต้นทุนที่แท้จริง ราคา เอฟ สามสิบห้า เอ หนึ่ง ลำอยู่ที่ประมาณ แปดสิบสอง ล้านดอลลาร์สหรัฐอเมริกา ราว สองพันเก้าร้อย ล้านบาท แต่เมื่อรวมระบบฝึก ซ่อมบำรุง อะไหล่ อาวุธและโลจิสติกราคาทั้งระบบจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านดอลลาร์ต่อเครื่องหรือราว สี่พันสามร้อยถึงห้าพันสามร้อย ล้านบาท ไทยมีแผนจัดหา สองถึงสี่ ลำในระยะแรกงบลงทุนเบื้องต้นอยู่ที่ สามร้อยถึงห้าร้อย ล้านดอลลาร์หรือราว หนึ่งหมื่นถึงหนึ่งหมื่นแปดพัน ล้านบาทถือว่าเป็นดีลมหาศาลในประวัติศาสตร์กองทัพไทย เจ็ดนาฬิกาสิบห้านาทีถึง แปดนาฬิกาสามสิบนาทีกระแสตอบรับและข้อถกเถียง แน่นอน ไม่ได้มีแต่เสียงสนับสนุนหลายคนตั้งคำถามว่าเงินจำนวนนี้ควรใช้พัฒนาประเทศมากกว่าไหม บ้างก็กังวลว่าไทยจะเข้าใกล้อเมริกามากเกินไป แต่ฝ่ายทหารมองว่าในโลกยุคใหม่การมีเขี้ยวเล็บทางอากาศคือสิ่งจำเป็น ไม่ใช่ทางเลือก เอฟ สามสิบห้า ไม่ได้แค่ยิงได้ไกลแต่มันคือการป้องปรามความมั่นคงและการยืนหยัดบนเวทีภูมิภาค แปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง เก้านาฬิกาสามสิบนาทีอนาคตและบทสรุป หากไทยผสาน เอฟ สามสิบห้า เข้ากองทัพสำเร็จจะเปิดประตูสู่ความร่วมมือระหว่างประเทศระดับสูง ทั้งด้านโดรน เอ ไอ การฝึกบินร่วม และระบบรบยุคใหม่แบบครบวงจร ขณะเดียวกันเพื่อนบ้านในอาเซียนอย่างเวียดนาม อินโดนีเซีย มาเลเซีย ก็ต้องจับตาเพราะการที่ไทยมี เอฟ สามสิบห้า เท่ากับว่าสมดุลพลังเปลี่ยนไปแล้ว จะเห็นด้วยหรือไม่แต่ปี สองพันยี่สิบหก จะกลายเป็นหมุดหมายสำคัญของยุคใหม่ในอำนาจทางอากาศของประเทศไทย ถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และคอมเมนต์ว่า คุณคิดว่าไทยควรลงทุนด้านใดมากกว่ากัน เครื่องบินรบ เอ ไอ หรือความมั่นคงไซเบอร์ เก้านาฬิกาสามสิบนาทีถึง เก้านาฬิกาสี่สิบห้านาทีปิดคลิปบวก Call to Action ภาษาไทย ขอบคุณที่รับชม Auto Car Garage อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปเจาะลึกยานยนต์ เทคโนโลยีและโลกแห่งอนาคต แล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ หากคุณต้องการเวอร์ชั่นมีเสียงพากย์หรือซับไตเติลภาษาอังกฤษ ไทยเพิ่มเติมแจ้งได้เลยครับ